สวัสดีครับ วันนี้พามาดูอาหารลดต้นทุนช่วงหน้าฝนนะครับ สิ่งนั้นก็คือนี่ครับ เปลือกข้าวโพดนะครับกับเม็ดข้าวโพดที่เขาโม่นะครับ ก็จะเป็นเม็ดๆแบบนี้ มันจะเหลือเป็นเม็ดแตกเล็กๆนะครับ แล้วก็ ใบของมันเปลือกของมันนะครับ ก็มาให้วัวกินนะครับ ไม่ต้องซื้อสักบาทเลยครับ ไปหาเอานะครับตามที่ชาวบ้านเขาโม่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นช่วงเก็บเกี่ยวนะครับ เก็บเกี่ยวข้าวโพด ตัวนี้เป็นข้าวโพดให้สัตว์นะครับ ดูครับหมดกินเอาเลยครับ หญ้าก็ให้นะครับ แต่เขาชอบกินนุ่นมากกว่าครับ หน้าฝนคอกก็จะแฉะนะครับ ผมก็จะแบ่งเป็น2โซนนะครับโซนกินแล้วก็โซนอาบแดดนู่นครับ วัวได้กินไก่ได้กินครับ ลดต้นทุนในการเลี้ยงครับ ยิ่งวัวราคาถูกอย่างนี้เราก็ต้อง เซฟเรื่องค่าใช้จ่ายครับ น้อยก็กินครับ เดี๋ยวเขากินครับ ก็เรียกกินเม็ดนะครับ คอกวัวก็คอกวัวบ้านๆครับ งานประจำไปด้วยเลี้ยงวัวไปด้วยครับ ตัวนี้กินใหญ่เลยครับ ที่คอกก็จะเลี้ยงเป็นบาร์มันนะครับส่วนใหญ่ ตัวนี้เป็น F1 แล้วครับ ตัวนี้เป็นลูกผสมอยู่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เอาพ่อพันธุ์ได้ครับ 13-14 เดือนนะครับตัวนี้ หนังหนาโครงสร้างได้สีเข้มๆเลยครับ ตัวนี้ก็สุดหล่อประจำคอก ดูเขากินครับ หรือว่าใครก็จะเอามานะครับแล้วก็ราดกากน้ำตาลโรยลำไปอีก ทีนี้วัวก็จะได้กินดีอีกครับ เดี๋ยวเขากินนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ